สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับอย่างเช่นการรวมกันของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศัตรูทางการเมืองตลอดกาลวันนี้เขามีเทียบเชิญอย่างเป็นทางการไปสู่สภาแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เหนียมเหนียมอายอายกันว่าสุดท้ายจะไปร่วมจริงหรือไม่เขายังไม่มีเทียบเชิญมาตอนนี้ต้องพูดได้เต็มปากว่าขันหมากมาถึงแล้วจะแต่งหรือไม่แต่งต้องไปรอดูในที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์แต่เสียงเขาว่าน่าจะร่วมกันแน่นอนนะครับไปดูที่สภาผู้แทนราษฎรวันนี้ก่อนนะครับคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนไปยื่นหนังสือให้กับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณเดชอิศขาวทองนะครับโดยย้ำเหตุผลในการเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลว่าหนึ่งคือจะต้องทำให้เสียงสสในสภามั่นคงแล้วก็ไม่ได้เชิญแค่พรรคประชาธิปัตย์นะยังมีการติดต่อพรรคอื่นๆไปเพิ่มด้วยส่วนอุดมการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาหลายคนบอกจะมารวมกันได้ยังไงทั้งๆที่ขัดแย้งแตกต่างกันมาตลอดคุณสรวงศ์บอกอดีตต้องถือเป็นอดีตเรื่องของเมื่อก่อนต้องเป็นเมื่อก่อนตอนนี้ประเทศชาติต้องเดินหน้าครับ
ท่านเลขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับเมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนนะครับณปัจจุบันนี้ผมมั่นใจเลยว่าในสภาผู้แทนราษฎรของเราทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือทำให้พี่น้องประชาชนประเทศชาติไปได้ในทางที่ดีครับเอาคำสัมภาษณ์ของท่านเลขาเดชอิศเป็นเป็นที่ตั้งเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันผ่านมาแล้วนะครับประเทศหน้าประเทศชาติต้องเดินหน้าต่อแล้วเราเป็นเป็นพรรคการเมืองที่ ร่วม ร่วมต่อสู้กันมานานพอสมควรแต่ณวันนี้มาถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่มาดูแลพรรคแล้วก็อุดมการณ์ทางการเมืองก็ส่วนอุดมการณ์นะครับแนวทางการทำงานผมว่าเราไปด้วยกันได้แน่นอนครับ
ขณะที่คุณเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้ความไว้วางใจในการเชิญพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลขณะเดียวกันการจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่เขาดูเหมือนจะไม่ค่อยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั้นคุณเดชอิศบอกวันนี้พรรคไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นมีเพียงการให้อภัยกันปัญหาของประเทศรอไม่ได้ต้องเดินหน้าไปด้วยกันครับ
พรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามีแต่ความรักความเข้าใจและความการให้อภัยกันครับคือต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับปัญหาของประเทศก็ไม่เหมือนกันเลย แนวคิดในการพัฒนาประเทศก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เราจูนกันได้ที่เรารักกันและเดินหน้าไปไปด้วยกันได้ผมว่าเป็น
หลังยื่นหนังสือแถลงข่าวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคุณสุธรรมระหงรองหัวหน้าพรรคและผู้อำนวยการพรรคประชาธิปัตย์ออกมาชูหนังสือแสดงให้เห็นกันจะๆเลยด้วยความภูมิใจเนี่ยฮะแล้วบอกว่าหลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการตามข้อบังคับไปประชุมกรรมการบริหารพรรคว่าจะเอาอย่างไรจะร่วมกับการที่เขาเทียบเชิญมาหรือไม่ โดยเราไปสแกนหนังสือเทียบเชิญนี้นะฮะหัวเรื่องคือขอเชิญร่วมรัฐบาลเรียนถึงคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วบอกว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำเห็นว่าประชาธิปัตย์มีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและมีอุดมการณ์ที่จะทำงานร่วมกันได้จึงขอเรียนเชิญพรรคประชาธิปัตย์ให้เข้าร่วมรัฐบาลเพื่อร่วมการบริหารราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนตลอดไปนะฮะ บรรยากาศหลังจากเขามีการเทียบเชิญอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากชวนไปดูสมาชิกพรรคคนของประชาธิปัตย์เขาก็ชื่นมื่นหวานเจี๊ยบกันบ้างนะฮะอย่างเช่นคุณชัยชนะเดชเดโช รองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก่อนเขาจะแถลงกันเขาไปเจอกับคุณสรวงศ์เทียนทองจากเพื่อไทยไปเจอกับคุณขัตติยาสวัสดิผลจากพรรคเพื่อไทยก็มีการจับมือจับไม้กันนะฮะแสดงความเป็นมิตรไมตรีกันซึ่งถือว่าเป็นภาพที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าสื่อนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่านักการเมืองในสภาเขาก็สนิทกันทุกคนนั่นแหละการเจอกันจับมือกันก็เป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่ามันมาเกิดในช่วงที่มีการเทียบเชิญหลายคนก็บอกอ๋อนี่เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วนะครับเราไปย้อนอดีตดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมการขับเคี่ยวกันมาของพรรคชินวัตรและพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตต้องบอกว่าจากศัตรูสู่มหามิตรนะฮะวันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยเขามองว่าไม่ได้อยู่ในพรรคที่เป็นพรรคหลักหรือเป็นพรรคคู่แข่งของเพื่อไทยหรือพรรคชินวัตรอีกต่อไปแล้วฮะจำนวนสสเหลือแค่ยี่สิบห้าที่นั่งแล้วมีแนวโน้มจะตกต่ำกว่านี้ได้อีกพลังทางการเมืองจะลดลงเหลือแค่เป็นพรรคอะไร สูญเสียเสถียรภาพในการเป็นฝ่ายค้านมืออาชีพไปแล้ว ประเด็นที่สองครับแกนนำประชาธิปัตย์บางส่วนที่เคยสนับสนุนม็อบนอกสภาและสามารถล้มรัฐบาลชินวัตรได้สามชุดเนี่ยนะฮะก็มีตั้งแต่ใครบ้างฮะคุณชวนนะครับคุณอภิสิทธิ์นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนเหลือตัวตนที่น้อยนิดในพรรคประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อยแกนนำคนสำคัญที่เคยอภิปรายในสภานอกสภาว่าตระกูลชินวัตรจะไม่มีแผ่นดินอยู่วันนี้ดูเหมือนว่าแกนนำบางคนทำท่าจะไม่มีพรรคอยู่ด้วยอุดมการณ์ต่อต้านเผด็จการรัฐสภายืนตรงข้ามระบบทักษิณมาลายหายไปแล้วแล้วเรื่องสุดท้ายเมื่อประชาธิปัตย์สูญเสียคะแนนนิยมในพื้นที่ภาคใต้อันนี้มองดีๆนะฮะไม่คิดว่าเป็นกลยุทธ์ของเพื่อไทยหรือเปล่า อาจจะเปิดโอกาสให้เพื่อไทยขยายฐานลงไปในภาคใต้ได้หรือไม่ในนามเพื่อไทยเองในนามพรรคสาขาอย่างประชาชาติและรวมไทยสร้างชาติด้วย ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งคนนะฮะ ก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้ต้องถามถึงความพร้อมแหละในการร่วมรัฐบาลและสิ่งสำคัญมันมีประเด็นปัญหาด้วยเรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรีข่าวคราวที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องของหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีไม่ได้หรือไม่เพราะข่าวก็บอกว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมนะฮะกับผู้ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีแต่ท่านก็ได้ออกมาอธิบายแล้วและท่านก็มั่นใจนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้ตัดสิทธิ์ในการเป็นรัฐมนตรีแน่นอนครับ
ไม่แต่พรุ่งนี้ก็คือเคาะทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมพี่ถือว่า
ก็ก็อยู่ที่มติที่ประชุมนะครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าที่ประชุมเคาะก็ตามนั้นใช่ไหมคะเพราะหลาย
ก็ยังไงก็อย่างนั้นนะครับนะ
หลายคนมาพูดเรื่องคุณสมบัติตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่หน้าที่เราตรงนี้นะ
ค่ะ
ก็ถ้ามันจบมันก็จบอ่ะมันก็ อ่ามันก็เป็นไปตามที่ที่สามารถจะเป็นได้นะ
ค่ะ แต่ว่าเราเช็คคุณสมบัติเราส่วนตัวยืนยันเราไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่หรอกครับ อ่าเขามีคนเช็คอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านพูดคุยกับคุณชวนหรือยังครับคุยกับคุณชวนหรือยังครับ
คำถามคือเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์รวมกันแบบนี้เนี่ยฝั่งเสื้อแดงเขารับได้กันหรือไม่